Hello, how are you? สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการกล่าวชมในเรื่องแฟชั่นค่ะ การกล่าวชมในเรื่องของแฟชั่นนะคะ หรือการแต่งกายเนี่ยมีอยู่หลายคำด้วยกัน มาเรียนรู้กันค่ะ คำแรกนะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า good good ดี great great ดีเยี่ยม amazing amazing สุดยอด wonderful wonderful สุดยอดมาก ทั้งสี่คำนี้นะคะ good great amazing wonderful เป็นการชมว่าเขาแต่งตัวดีค่ะ
ค่ะเด็กๆ แล้วก็เวลาที่เราจะกล่าวชมใครนะคะ ว่าเขาแต่งตัวดีแต่งตัวได้สุดยอดเลยนะคะ เรามักจะใช้ประโยคนี้ค่ะอ่าจะใช้ประโยคขึ้นต้นด้วยคำว่า you look ถ้าบอกว่าเขาแต่งตัวดีก็จะมีสองคำคือคำว่า good กับ great ถูกต้องไหมคะ เราอยากชมว่าเขาแต่งตัวดีอันที่หนึ่งก็บอกว่า you look good you look อะไรอีกข้อหนึ่งคะ you look great อ่าแล้วก็ยังมีอีกสองคำที่แปลว่าแต่งตัวได้แบบสุดยอดเลยนะคะ ก็อ่ามีคำว่า amazing กับ wonderful ก็จะใช้คำว่า you look amazing แต่งตัวได้สุดยอดแล้วก็ you look wonderful อ่า wonderful นะคะ ทั้งหมด สี่คำนี้นะคะ จะเป็นการกล่าวชมที่บอกว่าแต่งตัวได้ แต่งตัวได้ดีอ่าแต่งตัวได้ดูดี แล้วก็แต่งตัวได้สุดยอด ลองเอาไปใช้กันดูค่ะคำศัพท์หมวดต่อไปนะคะ จะเป็นการชมการแต่งกายที่บอกว่าแต่งตัวได้เท่แต่งตัวได้เจ๋งนะคะคำแรกเลยคำนี้ออกเสียงว่า cool cool คำต่อไป smart smart คำต่อไปค่ะ awesome awesome และคำสุดท้าย stylish stylish สี่คำนี้นะคะ บอกว่าคุณแต่งตัวได้เท่ แต่งตัวได้เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ การกล่าวชมนะคะที่บอกว่าเท่บอกว่าเจ๋งนั้นนะคะ teacher Polly ได้เอามาให้ทั้งหมด สี่คำด้วยกันเนาะคำแรกอะไรเอ่ย มีคำว่า cool คำว่า cool คำที่สองคำว่าอะไรนะ อ่า awesome ใช่ไหม แล้วก็มีอีก stylish อีกคำหนึ่งคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า smart อ่า ทั้งสี่คำนี้นะคะ แปลว่าแต่งตัวได้เท่ แต่งตัวได้เจ๋งมากๆเลย แล้วเวลาที่เราจะใช้นะคะ มันจะมีโครงสร้างประโยคที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราจะใช้คำว่า you look ใช่ไหมคะ แต่รอบนี้นะคะ โครงสร้างของเขาจะเป็นใช้คำว่า you ตามด้วย are แล้วก็ตามด้วย so จากนั้นตามด้วยคำศัพท์เหล่านี้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เพื่อมาบอกว่าเป็นการชม you are so cool คุณเท่มาก คุณเจ๋งมาก You are so awesome คุณเจ๋งมากเลย You are so stylish. You are so smart. ลองแต่งประโยคกันดูนะคะอ่าอยากจะแต่งว่าคุณแต่งตัวได้นายเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ย คุณแต่งตัวได้เจ๋งมากเลยก็แต่งว่า You are so cool. นายเท่มากเลยอะ You are so awesome. อีกมีอีกสองคำ You are so stylish. อ่า และอีกคำหนึ่งเลยคะ You are so smart ใช่ไหม You are so smart แบบนี้นะคะ เด็กๆก็เลือกใช้ได้เลย จำไปใช้สักคำหนึ่ง อยากจะใช้คำไหนที่แบบให้มันติดปากเวลาชมคนอื่น ก็เลือกไปใช้ได้เลยค่ะ ลองมาดูเด็กผู้หญิงคนนี้กันค่ะ เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนนี้แต่งตัวเป็นยังไงคะเด็กๆ ลองให้ความคิดเห็นกันดู ถ้าเป็น Teacher Polly ก็คิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แต่งตัวได้ดูดีมากเลยค่ะ คำว่าดูดีมีตั้งสี่คำถูกต้องไหมคะ Good, great, amazing, wonderful. Teacher Polly ก็เลือกมาสักคำหนึ่งนะคะ Teacher Polly อยากใช้สี่คำนี้ค่ะ สี่คำนี้นะคะ ขึ้นต้นประโยคก็ใช้คำว่า you look ถูกต้องไหมคะ ขึ้นต้นประโยคเลย You look great. อ่า คุณแต่งตัวได้ดูดีมากเลยค่ะ You look great. ถ้า Teacher Polly อยากจะบอกว่า เด็กผู้หญิงแต่งตัว เด็กผู้หญิงคนนี้แต่งตัวได้มีสไตล์มากๆเลย แต่งตัวได้มีสไตล์ มีเอกลักษณ์มากๆเลย ก็ใช้คำว่า You are so stylish. You are so stylish. ชมได้ทุกแบบเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกชมแบบไหน ลองมาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ โอ้โห ผู้ชายคนนี้แต่งตัวได้ดูดีใช่ไหมคะ เขาก็แต่งตัวได้ดูดีมากๆเลยที่เชื่ออยากจะชมเขาว่าแต่งตัวได้แบบสุดยอดมาก ก็ขึ้นต้นประโยคเลย you look wonderful แต่งตัวได้สุดยอดมากเลยดูดีมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะลองใช้อีกคำหนึ่งก็คือแต่งตัวได้แบบเท่ เท่แบบหล่อเลยก็ใช้คำว่า smart ก็ประโยคนั้นนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า you are so smart แบบนี้นะคะ เวลาเด็กๆจะชมใครจะชมประโยคข้างบนก็ได้ หรือประโยคข้างล่างก็ได้ ประโยคไหนก็ถูกทั้งหมดค่ะ